ถ้าเรามองสภาพการจ้างงานบ้านเรานะจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะในแง่ของจำนวนเนาะ เพราะของเราเนี่ยก็เป็นไม่ใช่ประเทศเล็กเนาะมีคนเกือบ40 ล้านคนที่ เป็นกำลังแรงงานอยู่แล้วก็ว่างงานก็ไม่มากเนาะ ว่างงานก็ประมาณอยู่เนี้ยวนเวียนอยู่ 8.8.91% อยู่ประมาณเนี้ยแต่ประเด็นมันที่ลงลึกไปก็คือว่าใครที่ว่างงานนะฮะ คนที่ว่างงานเมื่อสักครู่อาจจะสลับกับทาง ที่สภาพัฒน์พูดสักนิดหนึ่งคือคนที่ว่างงานประมาณสัก 300,000 กว่าคนเนี่ยนะ 46% เนี่ยไม่เคยทำงานมาก่อนนะก็คือกลุ่มนี้ก็คือกลุ่มที่เพิ่งจบการศึกษาใหม่ๆนะซึ่งในผู้ที่ว่างงานส่วนใหญ่แล้วเนี่ย จะเป็นผู้ที่จบปริญญาตรีมากที่สุดนะฮะประมาณ 140,000 กว่าคน นะประมาณ 45% แล้วก็พวกที่เป็นระดับมัธยมปลาย ซึ่งควรที่จะทำงานพวกนี้ก็รวมพวกปวสพวกอะไรต่างๆพวกนี้อยู่ด้วยนะฮะอนุปริญญาอยู่ด้วยเนี่ย มันก็ประมาณ 25% หรือประมาณสัก700,000 กว่าคน70,000 กว่าคน 79,000 คนประมาณนี้นะฮะ เพราะถ้าเราดูโปรไฟล์ของคนกลุ่มเหล่านี้เราก็จะเห็นว่าถ้าคนที่เคยทำงานมาแล้วเนี่ย สาเหตุที่เขาออกจากงานเนี่ยเพราะอะไรนะฮะ เราจะได้วินิจฉัยถูกว่าจะช่วยกลุ่มที่เคยทำงานมาแล้วนี่ มันก็มีประสบการณ์ทั้งนั้นที่ออกจากงานก็เพราะลาออก
ค่ะ
ส่วนใหญ่เขาจะลาออกนะ ประมาณสัก60 กว่าเปอร์เซ็นต์ที่เหลือก็เป็นลาด้วยเหตุผลอื่นเพราะว่า นายจ้างหยุดกิจการไปบ้างหรือว่า ด้วยเหตุที่ เขาหยุดงาน ด้วยเหตุผลอื่นนะฮะ ซึ่งอันนั้นก็เป็นส่วนที่สำคัญแต่ส่วนที่สำคัญก็คือว่าเขาเคยมีประสบการณ์เป็นลูกจ้างมาก่อนแต่ว่าเขาลาออกนี่แต่ลาออกไปทำไมมันก็มีสองอย่างเท่านั้นเองนะถ้ามองในแง่ที่ว่างานบ้านเราที่ทำมาเนี่ยมันเป็นงานลักษณะที่น่าเบื่อ นะก็คือทำงานซ้ำๆกันนะเราไม่ได้ทำงานอะไรที่ไม่น่าตื่นเต้นเท่าไหร่เพราะคนเหล่านี้เนี่ย เมื่อถึงจุดๆหนึ่งแล้วเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ไหวร่างกายมันไม่ไหวนะเพราะมันเป็นงานทำงานอะไรที่ซ้ำๆแต่มาตลอดช่วงอายุเขาเนี่ยเพราะฉะนั้นตรงนี้คนจะช่วยคนพวกนี้เขาคงจะต้องเปลี่ยนอาชีพ นะฮะเขาไปทำงานอะไรที่มันเบาขึ้นเราก็อาจจะมองเห็นที่ คุณจ้าพูดถึงเรื่อง work life balance นะฮะ คนกลุ่มเหล่านี้ก็คงอยากจะมองหา work life balance แต่ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าบ้านเราเนี่ย เวลาเขาออกจากงานไปแล้วเขาไม่ค่อยมีเงินออมอ่ะท่านดูสิของสภาพัฒน์เองก็ดูตัวเลขเกี่ยวกับภาวะเงินออมต่างๆพวกนี้มีคนไทยเราเนี่ยมีเงินออมไม่เกิน6 เดือนนะถ้าหมายว่า6 เดือนไปแล้วนี่ถ้าค่าใช้จ่ายประมาณเดือนกว่าบาทเขาหมดตัวแล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าเขาออกไปอยู่ในชนบทออกไปเกษตรเนี่ย มันถ้าก็มีที่ดินก็ไปอย่างแต่มันก็ไม่ได้มีรายได้อะไรที่มันจะ ทำให้เขาสามารถจะมีเงินออมได้อย่างมากก็ดูจุนเจือครอบครัวแล้วก็พออยู่ได้บ้างเสียบ้างอะไรต่างๆพวกนี้ balance กันจนหนี้สินแต่ละครัวเรือนภาคเกษตรมันก็มากกว่า 300,000 บาทนะแต่ละครัวเรือนเพราะตรงนี้เกษตรก็ไม่ใช่ที่พึ่งสำหรับคนที่มีประสบการณ์ในการ ทำงานมาแล้วนะฮะอันนี้ก็ยังน่าห่วงว่าเขาจะไปทำอะไร เพราะฉะนั้นวิธีการในส่วนหนึ่งก็คืออาจจะต้อง reskill เขาแต่เขายังอยากที่จะทำงานอยู่ทั้งอยู่ในวัยประมาณสัก ยังเป็นวัยที่ร่างกายยังทำงานได้เนี่ยนะฮะก็คงจะต้อง reskill แต่ว่าบ้านเราตอนนี้ความต้องการจริงๆแล้วเนี่ย ทิศทางที่จะทำให้ประเทศ พ้นกับกับดัก ประเทศที่ กำลังพัฒนารายได้สูงเนี่ยนะครับมันจำเป็นที่ต้อง reskill เขาใหม่ทั้งหมดเพราะเราก็มามองในแง่ที่ว่าเอ้ยผู้ที่ว่างงานเนี่ยนะ 45% เนี่ยเกือบ 150,000นี่บางเดือนนี่เกือบ 180,000 190,000เลยนะฮะ ซึ่งมันค่อนข้างใหญ่ค่อนข้างจะเยอะนะฮะมันบางช่วงเนี่ย พวกนี้เนี่ยปัญหามันอยู่ที่ทางศัพท์เศรษฐศาสตร์เราเรียกว่า mismatch เนาะมันไม่ตรงกันระหว่าง demand กับ supply จะมีบางคนที่เขาเรียกว่า
ค่ะ
ความไม่สอดคล้องกันระหว่างสิ่งที่เขาเรียนมานะ กับตลาดต้องการเนี่ยเรียกว่าการว่างงานตามแนวขนานเนาะ ซึ่งอันนี้เราก็มีอยู่ส่วนหนึ่งที่เป็นจำนวนมากเพราะว่า บ้านเรานี่ก็เรียนไปตามสายที่พอเขาเข้าเรียนได้เขาก็ดีใจแล้วแต่เขาไม่ได้มองอนาคตว่าเอ๊ะสิ่งเหล่านั้นมันจะ มีงานให้ทำหรือเปล่าส่วนใหญ่แล้วบ้านเราในเรียนสายสังคมกันเป็นสัดส่วนที่ค่อนข้างสูงประมาณ 70% แต่จุดเด่นอยู่อย่างหนึ่งก็คือตลาดในงานที่เขาไปทำงานคือ ปัจจุบันเนี้ยส่วนมากมันจะเป็นภาคบริการ ซึ่งภาคบริการนั้นไม่ต้องการไอ้ความรู้ความสามารถที่มันซับซ้อนมากนักนะฮะ เขาก็สามารถที่พอจะทำงานได้แต่มันก็ไม่ได้อาชีพที่มั่นคงนะเพราะว่า career path ของคนที่ทำงานตามร้านอาหารตาม สถานประกอบการที่โรงแรมต่างๆพวกนี้นะ career path มันก็ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ แต่ถ้า เขาทำงานที่พอจะมีอนาคตอยู่บ้างเนี่ยมันก็ต้องเป็นงานที่สร้างผลิตภาพสูงๆนะฮะก็คืองานทางด้านอุตสาหกรรม
ค่ะ
ซึ่งอันนี้คนเหล่านี้นะฮะ ก็ทักษะไม่ตรงนะเข้าทำงานไม่ได้เพราะเขาไม่มีประสบการณ์ในการฝึกงานหรือทำงานมาก่อนถึงแม้ว่าในระดับปริญญาตรีเขาจะมีที่เรียก corporate education เนี่ยก็คือทำงานฝึกงานแต่ฝึกงานมันก็ฝึกงานตามที่เขา available คือมันมีให้ฝึกอ่ะ ไม่ได้ฝึกงานที่สถานประกอบการจริงๆที่เขาจะไปทำงานต่อไปเอาประสบการณ์ไปทำงานอันนี้ก็ มันขาดตรงนี้ไป อีกส่วนหนึ่งก็คือเราเรียนมากเกินไปฮะ mismatch เพราะเราเรียนมากเกินไปก็คือเราเรียนที่เราสังเกตดูคนที่ว่างงานปริญญาตรีว่างงานเราว่างงานมาตลอดเลยเงี้ย สม่ำเสมอประมาณ140,000 150,000เนี่ยมาตลอดเลยหมุนเวียนกันอยู่เงี้ยทุกปีทุกปีมันเป็นความสูญเสียมหาศาลนะถ้า เขาได้เงินเดือน10,000นะฮะ นะเรากำลังพูดถึงว่า เป็นเงินที่เราเสียโอกาสไปทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยมหาศาลจากคนที่ไม่สามารถจะทำงานได้นะฮะ
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้เรามองเลยว่าเอ๊ะถ้าคนที่เรียนมากเกินไปก็หมายความว่าเขา mismatch ในเรื่องของสิ่งที่เรียนมันสูงแล้วตลาดแรงงานอันนี้จะโทษเจ้าตัวของเขาไม่ได้เนาะเราต้องโทษภาพเศรษฐกิจโดยส่วนรวมทำไมประเทศอื่นเนี่ยเขาจ้างคนที่จบการศึกษาและจบปริญญาตรีเป็นส่วนใหญ่ได้ใช่ไหมไม่ว่าจะเป็น เกาหลีไม่ว่าจะเป็นไต้หวันไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นอะไรต่างๆพวกนี้นะฮะก็เพราะประเทศเขาพัฒนาแล้วแล้วเขามีอุตสาหกรรมหรือว่าฝั่ง demand side ด้านอุปสงค์เนี่ยสามารถจะดูดซับคนเหล่านี้เข้าไปได้ แต่บ้านเราเนี่ยเรามีปัญหาคืออุตสาหกรรมไม่ใช่ของเราเนาะ
ค่ะ
อุตสาหกรรมก็เป็นของประเทศอื่นเพราะแรงงานที่มีทักษะสูงจริงเขาก็เอาเข้ามา ทำงานในอุตสาหกรรมประเภทนั้นๆนะฮะแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยยังไงเราก็ต้องพยายามเอาตัวเข้าไปทำงานก็หมายความว่าเราก็สร้างอุตสาหกรรมอะไรอย่างสมมติเราสร้างอุตสาหกรรมในกลุ่ม real sector ทั้งหลายใน EC อย่างเงี้ยเราต้องการทักษะสูงมาก เป็นจำนวนมากในอนาคตอีก 4-5 ปีข้างหน้าในงานศึกษาของ TDRI เนี่ยนะฮะ ทีนี้ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าเราจะทำไงให้คนที่จบออกมาเนี่ยบางส่วนในระดับกลางเนี่ย อุตสาหกรรมที่เราต้องการเนี่ยนะทักษะต่างๆเหมือนที่ คุณนเรนมาพูดเมื่อสักครู่เนี่ย มันมีความต้องการที่แตกต่างจากการสอนนะสมรรถนะในการสอนที่จบมาจากการศึกษาโดยทั่วไป ส่วนเรามองในแง่สมรรถนะคนที่ทำงานในระดับสูงเนี่ย มันต้องการอย่างที่ว่านี่นะเอกลักษณะจะเป็น critical thinking analytical thinking อะไรนี้นะฮะ
ค่ะอาจารย์
คิดเป็นทำเป็นมีความคิดสร้างสรรค์อะไรต่างๆพวกนี้แล้วแถมยังจะต้องมีลักษณะที่เป็น attribute หรือว่าคุณลักษณะบางอย่างที่เราขาดหายไปตั้งนานแล้วก็คือเรื่องความขยันความอดทนต่างๆพวกนี้เพราะงานบางอย่างมันก็ไม่ใช่งานสบายเสมอไป แต่ว่า คนเหล่านี้เนื่องจากฐานของตัวเองเนี่ย เติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่ทางบ้านนี้ดูแลดีนะฮะได้รับการศึกษาจบการศึกษาสูงๆเนี่ยนะฮะ ทีนี้ปัญหามันก็อยู่ตรงที่ว่าพอไปเจองานหนักเขาไม่ค่อยสู้เนาะ เขาพ่อแม่ก็สงสารก็เลยว่าเอางั้นกลับมาอยู่บ้านแล้วแม่จ่ายเงินเดือนเอง <laughs> เราก็สูญเสียค่าเสียโอกาสในการที่จะช่วยสังคมไปนะฮะในประเด็นนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง
ค่ะ
up skill เขาเนี่ยไม่ใช่ต้อง reskill เขาใหม่ แต่ถ้าคนอยากจะทำงานก็ต้อง reskill ใหม่ทีนี้สถานการณ์ในการ reskill ต่างๆไปนี้จะ reskill โดยทั่วไปก็ไม่ค่อยมีประโยชน์ ต้องมี reskill ที่เขามีระบบสมรรถนะ ที่เป็นที่น่าเชื่อถือแล้วก็อย่างสมมติว่าจะเป็นสถาบันวิชาชีพหรือกรมพัฒนาฝีมือแรงงานอะไรต่างๆพวกนี้ซึ่งมีสมรรถนะที่ก็เป็นที่ยอมรับของผู้ประกอบการอย่างเงี้ยเขาต้องไป reskill ในกลุ่มนี้เพราะมันมีทั้ง short course medium course long course อะไรต่างๆพวกนี้ให้เขาได้เรียน
ค่ะอาจารย์
นะมันก็จะช่วยให้เขาเนี่ยสามารถที่จะ เข้าไปทำงานในตำแหน่งงานที่มีทักษะที่สูงขึ้นได้ครับ
ค่ะทีนี้ มีปัญหาที่อาจจะซ้ำซ้อนเข้าไปอีกนะคะนอกเหนือจากสิ่งที่เป็นประเด็นปัญหาทั้งเรื่องของระบบการศึกษา รูปแบบของวิชาการที่เรียนมานะคะแล้วก็ระบบของทั้งสังคมครอบครัวแล้วก็สภาวะเศรษฐกิจนะคะมันก็มีสิ่งที่เป็นแรงกดดันของตลาดแรงงานเพิ่มเติมก็คือกลุ่มธุรกิจที่อาจจะเป็นธุรกิจซึ่งควรจะรองรับแรงงานกลุ่มนี้ได้นะคะกลุ่มธุรกิจ SME ต่างๆซึ่งจ้างแรงงานมหาศาลในช่วงที่ผ่านมานะคะช่วงนี้สถานการณ์ธุรกิจของเขาก็ย่ำแย่ลงธุรกิจ SME ก็ปิดตัวมากขึ้นโรงงานภาคของการผลิตที่เคยเป็นกำลังหลักของประเทศจ้างงานเยอะๆก็ปิดตัวมากยิ่งขึ้นนะคะอาจารย์ประเมินผลกระทบกับตลาดแรงงานยังไงบ้างแล้วก็กลุ่มของ
ครับ
SME กลุ่มภาคของการผลิตเหล่านี้เนี่ย เขาน่าจะมีทิศทางยังไงในอนาคตคะอาจารย์
ครับที่จริงเราบอกว่า SME สร้างชาตินะฮะจริงๆแล้ว SME สามารถช่วยสร้างชาติในหลายประเทศนะ แต่ของเราเองเนี่ย SME เรามีปัญหามากนะเพราะว่าที่จริงแล้วมันเป็นปัญหาในภาพใหญ่นะ
ค่ะ
เพราะตัวนี้เนี่ยมันเราเป็น SME ที่ไม่ค่อยแข็งแรง นะในตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะสังเกตดูตรงนี้ปิดตัวไปค่อนข้างเยอะเพราะว่ากระแสบางส่วนที่พอจะขยับพ้นขอบเขตประเทศไทยส่งออกเราก็ไปมีปัญหาเรื่องเครื่องยนต์สำคัญของประเทศคือเครื่องยนต์ในด้านการส่งออกตอนนี้เราติดปัญหา เรื่อง geopolitics เนาะเราก็รู้อยู่ว่าใครจะก่อให้เกิดปัญหานะฮะในการที่เราจะต้องถูกอะไรการพยายามในการเพิ่มภาษีนำเข้าของประเทศใหญ่ๆอย่างอเมริกาอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้น ช่วงนี้มันก็เป็นช่วงที่เขาปรับตัว คนที่อยู่ในแข็งแรงในช่วงที่ตลาดต่างประเทศของเราเนี่ยกำลังย่ำแย่อยู่อย่างเงี้ยนะฮะมันมีทางเดียวคือต้องปรับตัวให้เข้มแข็งทีนี้บางคนที่ปรับตัวให้เข้มแข็งไม่ได้ก็ต้องปรับเปลี่ยนนะฮะไปทำอาชีพอื่นเพราะว่าที่จริงเรามีเยอะมากฮะ
ค่ะ
เรามีตั้ง90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะของ industry ทั้งหลายเนี่ยนะที่เป็น SME มันจำนวนที่ จะปิดไปบ้าง 3-4 หมื่นมันเป็นเรื่องเข้ากับออกถ้าเกิดอุตสาหกรรมที่เข้ามาเนี่ยสูงเพียงพอที่จะ ชดเชยส่วนที่ออกไปได้เนี่ยมันก็จะ สามารถที่จะชดเชยในส่วนที่ขาดไปได้แต่ปัญหาอยู่ตรงที่ว่าไอ้ความเข้มแข็งเนี่ยมันต้องการตลาดทีนี้พอตลาดส่งออกอะไรไม่ได้ตลาดในประเทศเรามีข้อจำกัดเราก็ส่งออกไปตลาดต่างประเทศมันจะเปิดโอกาสให้เขาสามารถจะลืมตาอ้าปากได้เนาะเพราะในเรื่องอย่างน้อยก็ต้องทำตัวให้เข้มแข็งก็คือต้องปรับตัวในโปรไฟล์ของตัวเองใหม่
ค่ะ
มองภาพใหม่มองหาอุตสาหกรรมที่มันมีช่องทางที่จะทำตลาดใหม่ นะฮะอะไรก็ตามขายตั้งแต่ในประเทศไปถึงต่างประเทศแต่ต้องดูว่าจะทำยังไงที่จะมี productivity สูงๆที่จะสู้ได้ครับ
ค่ะอีกส่วนหนึ่งที่อาจจะเข้ามามีผลกับตลาดแรงงานคือเทคโนโลยี AI ค่ะอาจารย์ที่มีรายงานมากว่ามีความสามารถในการทำงานอาจจะแทนมนุษย์ได้หลายคนด้วยซ้ำนะคะหรือว่าอาจจะเข้ามาทดแทนมนุษย์ที่ใช้ AI ไม่เป็นนะคะก็เป็นสิ่งที่เป็นความท้าทายของบัณฑิตจบใหม่ในยุคนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะอาจารย์มองการเข้ามาของ AI กับตลาดแรงงานไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเด็กจบใหม่ยังไงคะอาจารย์
น่าห่วงฮะ a must เลยฮะเป็นสิ่งที่ต้องทำทุกคนต้องเดี๋ยวนี้คนไทยต้องมี literacy ทางด้านดิจิทัลนะฮะ แล้วก็ด้านภาษาด้วยนะสองอันวิ่ง combination กันในการที่จะทำให้เรียนรู้เรื่อง เศรษฐกิจดิจิทัลนี้ได้มากขึ้นนะฮะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ไอ้ disruption ที่เกิดขึ้นจากอุตสาหกรรมนะ generative AI เรื่องอะไรต่างๆพวกนี้มันสามารถเข้ามาแทนตำแหน่งที่มันสูงๆได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็เลยทุกคนอย่างน้อยเพื่อจะสร้างโอกาสให้กับตัวเองเนี่ยด้าน supply side เนี่ย เราต้องให้เด็กที่ อยู่ในกระบวนการทั้งหลายเนี่ย อาจจะหันเหตุปรับปรุงหลักสูตรในการเรียนการสอนต่างๆพวกนี้ให้เขาฝึกตั้งแต่เด็ก ให้คุ้นเคยกับไอ้ literacy ทางด้านดิจิทัลนะใช้คอมพิวเตอร์เป็นเขียนโปรแกรมเขียน coding เป็นอะไรต่างๆพวกนี้นะฮะ เพื่อจะสร้างคนตั้งแต่เด็กจนถึงพอถึงตอนท้ายแล้วมันยากเหมือนกันกว่าจะฝึกฝนแต่ทีนี้ไม่ใช่ฝึกฝนไม่ได้เรามีคอร์สอยู่เต็มไปหมดนะทั้งคอร์สออนไลน์คอร์สที่ฝึกด้วยตัวเองต่างๆพวกนี้นะของ สถาบันหลักๆที่เกี่ยวกับสมรรถนะนี่เขาก็มีคอร์สทั้งของไทยและของต่างประเทศเพื่อให้ทุกคนเนี่ย ต้องเรียนรู้ต้องปรับตัวต้อง reskill ตัวเองให้เข้ามาหาไอ้ยุคดิจิทัลนี้ได้มันไม่งั้นจะตกครับจะตกเขาเรียกว่าตกจากตลาดเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
คือสิ่งที่มีอยู่มันไม่พร้อมที่จะเข้าไปสู้กับเขาบ้านเราถ้าเปรียบเทียบกับต่างประเทศแล้วเนี่ยของเรานี่เปอร์เซ็นต์ของ digital literacy เรายังไม่ดี นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็คงเป็นสิ่งที่เราจะต้อง ให้ทางผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ย นะเร่งพัฒนา
ค่ะ
อย่าทุ่มเททรัพยากรไปในการฝึกให้คนรู้ literacy ทางด้านดิจิทัลครับ
ค่ะ สุดท้ายนะคะอาจารย์ยงยุทธคะมีสิ่งที่เป็น quick win นะคะหรือว่า quick fix ไหมคะที่จะแก้ไขปัญหาในตลาดแรงงานได้นะคะทั้งเรื่องของการ upskill reskill เด็กจบใหม่ทั้งเรื่องของการรับกับการเข้ามาของ AI แล้วก็สภาพเศรษฐกิจที่ชะลอตัวในขณะนี้นะคะกับเรื่องการแก้ไขสิ่งที่เป็นข้อติดขัดของตลาดแรงงานไทยปัจจุบันค่ะอาจารย์
ครับ ก็ในเรื่องที่หนึ่งนะฮะก็คือ เรื่องที่ต้องปรับตัวให้เข้ากับโลกดิจิทัลนะโลกที่มันมี
ค่ะ
dynamic ในสูงเพราะฉะนั้นทุกคนต้องกลับไปเรียนรู้ทางด้านส่วนหนึ่งก็เป็นภาษาโดยเฉพาะภาษาอังกฤษภาษาจีน ภาษาอะไรก็แล้วแต่ที่มีผู้เข้ามาลงทุนนะฮะ
ค่ะ
เพราะตรงนี้เนี่ย ในยุคที่เขาจะเข้ามาลงทุนและโยกย้ายต่างๆพวกนี้การปรับตัวในเรื่องของ สมรรถนะของตัวเองเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญและสมรรถนะเนี่ย จะต้องเป็นสมรรถนะที่มีมาตรฐานเป็นที่ยอมรับของสังคมแล้วก็มีอยู่ทั่วไปนะเพียงแต่ว่าอาจจะต้องมีการลงทุนโดยรัฐโดยการ subsidy เขาสามารถจะเข้าเรียนหรือเข้าทดสอบสมรรถนะในส่วนของผู้ที่ตกงานแสนกว่าคนเนี่ยซึ่งมีอยู่เป็นประจำเราเอาเขากลับต้องเอากลับมาทำงานให้ได้เพราะเราเองเนี่ย เสียของไม่ได้แล้วเพราะคนเราเกิดน้อยนั้นคนที่เกิดมาก็ทำให้เขาต้องใช้ประโยชน์ให้มากที่สุดโดยที่เราไม่ต้องเสียเงินไปจ้างชาวต่างประเทศเข้ามาทำงานในตำแหน่งที่ดีๆนะฮะนั่นคือส่วนประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่ระยะกลางนิดนึง ก็คือต้องปรับปรุงคุณภาพการศึกษาทั้งระบบ นะฮะโดยหลักสูตรต้องเกียร์ไปสู่ลักษณะที่มันสอดคล้องกับทิศทางหรือกระแสโลกที่เปลี่ยนแปลงไปนะกระแสของ AI กระแสของ Big Data กระแสของ ที่เกี่ยวข้องกับดิจิทัลทั้งหลายเนี่ยมันมีหลายมิติที่สามารถจะมีตำแหน่งงานได้มากมาย และสามารถจะสอดคล้องกับรสนิยมของเขาคือทำงานอิสระและมี work life balance ได้นะแต่ว่าตัวเองเนี่ยต้องขวนขวายแล้วก็เพิ่มเติมในส่วนนี้ให้กับตัวเองด้วยนะฮะแล้วก็มีส่วนสนับสนุนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับ
ค่ะ ค่ะท้ายที่สุดนะคะเรื่องของแนวคิดนะคะที่คนรุ่นใหม่ก็จะเรียกว่า mindset นะคะวิธีคิดเรื่องของ work life balance นะคะต้องการความสมดุลระหว่างชีวิตและการทำงานการทำงานก็ต้องไม่หนักจนกระทั่งคุกคามการใช้ชีวิตแล้วก็ใช้ชีวิตด้วยทำงานด้วยนะคะนี่เป็นสิ่งที่คนรุ่นใหม่ได้มองเห็นนะคะแต่ว่าท่านเลขาธิการสภาพัฒน์ก็บอกว่านาทีนี้เนี่ยด้วยความที่ตลาดแรงงานเริ่มอ่อนแอแล้วก็สภาวะการเศรษฐกิจไม่ดีนะคะต้อง work ก่อนนะคะ balance ทีหลังนะคะอาจารย์มองเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
โอกาสที่ work life balance บ้านเราเนี่ยต้องอยู่ในฐานะของลักษณะที่ผู้ประกอบการที่มีเงินเดือนหรือมีฐานะที่ค่อนข้างสูงนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้บางคนเนี่ยรุ่นใหม่เนี่ยใจร้อนเกินไปเนี่ย ว่าเป็น work life balance พอแต่ว่าตำแหน่งงานที่มันปรากฏหรืองานที่ลักษณะที่เขาทำเนี่ยมันต้องมีค่าตอบแทนสูงฮะ เขาถึงจะหยุดแล้วถึงจะพักผ่อน enjoy life ได้ เพราะงานทุกงานของเราเราต้องเป็นประเทศที่พัฒนาก่อนแล้วอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยสามารถจะ absorb คนเหล่านี้ได้แต่พูดถึงด้าน demand side เนาะเรามีข้อจำกัดตรงนี้เพราะฉะนั้น work life balance เนี่ยไม่ใช่ง่าย นะเพราะว่าเรา คนที่เขากำลังจะเพิ่ม productivity เขาก็ต้องการทำงานทั้ง หลายกะเพื่อจะทำให้ได้ชิ้นสินค้ามากๆนะฮะเพื่อจะไปสู้ลดต้นทุนอะไรต่างๆพวกนี้นะฮะคราวนี้มันอาจจะสวนทางกับ work life balance มันก็อาจจะมีบางตำแหน่งงาน บางกลุ่มนะฮะในกลุ่มของคนบางกลุ่มที่สามารถจะ enjoy อย่างนั้นได้แต่คนส่วนใหญ่ที่เป็น worker ของเราในคนงานของเราเนี่ย โอกาสที่จะทำ work life balance ได้เนี่ยค่อนข้างยากมาก นะฮะก็คิดว่าเราต้องค่อยๆช่วยกันให้อุตสาหกรรมหรือภาคบริการของเราในเติบโตให้มีค่าตอบแทนเฉลี่ยต่อหัวหมื่นกว่าบาทเนี่ยไม่
ค่ะ
มันต้องหมื่นกว่าดอลลาร์มันถึงจะ work life balance ได้อย่างต่างประเทศที่เขาทำกันนะก็ต้องช่วยๆกันครับ
ค่ะ